พุทธวจนะ ชุด ปฏิบัติสมถะวิปัสสนา สารีบุตร ประการอื่นยังมีอีก ภิกขุพึงพิจารณาดังนี้ว่า เราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้วหรือหนอ สารีบุตร ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า เรายังไม่ได้เจริญสมถะและวิปัสสนาเลย ภิกขุนั้นพึงพยายามเจริญสมถะและวิปัสสนา สารีบุตร แต่ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่ รู้อย่างนี้ว่า เราเจริญสมถะและวิปัสสนาแล้ว ภิกขุนั้นพึงอยู่ด้วยปีติและปราโมทย์ ตามศึกษาในกุศลธรรมทั้งหลายเนืองๆ ทั้งกลางวันและกลางคืนเถิด ความสำคัญของสมถะวิปัสสนา ธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิชชา ภิกขุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างเหล่านี้เป็นไปในส่วนแห่งวิชชา ธรรมสองอย่างอะไรเล่า คือสมถะและวิปัสสนา ภิกขุทั้งหลาย สมถะที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร สมถะที่อบรมแล้วย่อมอบรมจิต จิตที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร จิตที่อบรมแล้วย่อมละราคะได้ ภิกขุทั้งหลาย วิปัสสนาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร วิปัสสนาที่อบรมแล้วย่อมอบรมปัญญา ปัญญาที่อบรมแล้วย่อมได้ประโยชน์อะไร ปัญญาที่อบรมแล้วย่อมละอวิชชาได้ ภิกขุทั้งหลาย จิตที่เศร้าหมองด้วยราคะย่อมไม่หลุดพ้น หรือปัญญาที่เศร้าหมองด้วยอวิชชาย่อมไม่เจริญ ด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เพราะสำรอกราคะได้ จึงชื่อว่าเจโตวิมุตติ เพราะสำรอกอวิชชาได้ จึงชื่อว่าปัญญาวิมุตติ